ฟังเสียงคนไกลๆจากเครื่องไฟของคนบ้านใต้แต่งกัน เจ้าสาวคือเพื่อนเราน้องเจ้าบ่าวรูปหล่อนั้นเคยเป็นแฟนฉัน ทั้งคู่แย่งแฟนเอาไป นอนฟังเครื่องไฟ หัวใจ มันสั่นเสียงแขกมากล่าวเชิญเจ้าบ่าวดังลัง และแขกคนเก่าเชิญเจ้าสาวอวพัน แล้วให้ทั้งสอง เขากอดกันแน่แล้ว เขากอดกันแน่แล้ว สุขกันเข้าเอาสิเอาสุขกันเข้า สุขกันเข้าเอาสิเอาสุขให้พอ เจ้าสาวคงเอียงแก้มนวลเจ้าบ่าวคงด่วนหอมแก้มสิน้อง คนสุข คือคู่บ่าวสาวคนเศร้าคือเรานอนหนาวใจอ่อนเสียงแขกมากล่าวเชิญเจ้าบ่าวอยู่ต่อ และแขกคนเก่าเชิญเจ้าสาวอีกน้อง แล้วให้ทั้งสองกอดคอ เขากอดกันแน่แล้ว เขากอดกันแน่แล้ว โยกโยกหน่อยได้ไหมคะ คนสุข คือคู่บ่าวสาวคนเศร้าคือเรานอนหนาวใจอ่อนเสียงแขกมากล่าวเชิญเจ้าบ่าวอยู่ต่อ และแขกคนเก่าเชิญเจ้าสาวอีกน้อง แล้วให้ทั้งสองกอดคอ เขากอดกันแน่แล้ว เขากอดกันแน่แล้
ปรบมือดังๆสักครั้งครับผมนี่
ขอบคุณค่ะ โอ้โหพี่ปิงหนูขอขอบคุณหน่อยนะคะ
เชิญจ้ะลูก
ขอบคุณ SKY Group นะคะ
นี่
ที่ได้หาหนูนะคะแล้วก็วงของหนูมาในวันนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็วันที่ 27 พ่อแม่พี่น้องชาวท่าม่วงนะคะพี่ปิง
เลยไปหน่อยนึง
ใช่ห้ามแพ้ที่นี่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงท่าม่วงอ่ะ
ค่ะ ตามไปไหมคะ
แค่นี้เอง
ไปนะคะ รับปากแล้วนะต้องไปนะคะเดี๋ยวหนูถ่ายรูปไว้เลยทีเดียว
ดี ดีไม่ไปอีสานมาด้วยกันเมื่อวาน
อ๋อใช่ค่ะ
<laughs>
นัด เขาบอกว่านัดพบหน้าอำเภอได้หรือยังหนูร้องให้ได้แบบ
ก็ต้องดูฮะว่าเขาจะมาหรือเปล่า
สั้นๆอะไรเงี้ยค่ะได้อยู่ไงนะคะคำแรก อ๋อความรักนะคะความรักความรักเจ้าขา
แม่แม่ก็ร้องกันได้นี่ไม่น่าขอเนาะ
ใช่เอา
อยากให้ร้อง
ความรักความรักเจ้าขา จู่ๆก็มา ไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัวมองอะไรเขาดีไปทั่วดูจิตใจวิวไหวเป็นรัวต้องจับดอกบัวคิดตัวเสียเมื่อไร คอยเวลาเข้ามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้แต่ใจนึกเจอ
เออวันหลังเอาแค่นี้ดีกว่าวันหลังแค่เอาเปอร์เอาฉาบขัดแล้วก็เอา
อีกนิดเดียวนะ อีกนิดเดียว เนี่ยจะเต็มเพลงแล้ว สนุกดีนะคะดูแบบ
สนุกดี
จะโจนะคะ วันหลังหนูไม่จ้างนักดนตรีแล้วนะจ้างแค่พี่กอง
แต่ต้องจ้างพี่ไปด้วยพี่
<laughs> ค่ะ
เอออ่ะ
ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทางโซเชียลทุกจังหวัดเลยนะคะ
ครับ
ที่ดูตามหนูทุกคืนเลยนะคะในไลฟ์สดต่างๆนะคะแล้วก็ FC ทุกๆท่านนะคะที่มอบพวงมาลัยมอบอะไรให้หนูต่างๆนะคะ
จ้า นี
แล้วก็แม่ๆ
่
FC พลังเงียบนะคะทางโน้นทุกคืนเลยนะคะ
โอ้โหทุกงาน ครับ
ไปพบกันทุกๆวันเลย
จ้ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เพลงเร็วๆหน่อยไหมคะพี่ปิงจ๋าเมื่อกี้กำลังสนุกเลย
โอ้โหแม่แม่อยากเต้นจะแย่อยู่แล้วนะตอนเนี้ย
ฟังเพลงเร็วๆต่อเลยนะคะโยกด้วยนะคะโยกแรงๆ แฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารัก พวงแล้วสบาย แฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วสบาย จะร้องเพลงให้แฟนฟังแต่งไปแต่งหลังพุ่มพวงก็ร้องไห้ แฟนจ๋าเข้ามาใกล้ใกล้ แฟนจ๋าเข้ามาใกล้ใกล้ จะบอกอะไรเข้ามาใกล้ใกล้พุ่มพวง พุ่มพวงนี้ยังเป็นโสดอย่าเชื่อใครโจ ว่ามีคู่ควง คนสวยเป็นของธรรมดา จะไปจะมาก็มีแต่คนเป็นห่วง ดูหน้าตา ก็คำคม ดูหน้าตา ก็คำคมไม่เคยหลอกต้มใครใครใครช้ำสวง ขอบคุณแฟนแฟนทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของมาลัยทุกพวง น้ำใจของแฟนแฟนยากที่จะตอบแทนด้วยของมีค่าทั้งปวง ซาบซึ้งในความเมตตา ซาบซึ้งในความเมตตาแฟนจ้าแฟนจ๋าที่กรุณาพุ่มพวง แฟนจ๋าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงซึ้งในน้ำใจ แฟนจ๋าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงซึ้งในน้ำใจ จะร้องเพลงให้แฟนฟัง ถ้าหากแฟนยังให้กำลังและแรงใจ อย่าทิ้งพุ่มพวงไปก่อน อย่าทิ้งพุ่มพวงไปก่อนยามหลับยามนอนคิดถึงพุ่มพวงบ้างไร โยกเลยนะคะโยกจ้า พุ่มพวงนี้ยังเป็นโสดอย่าเชื่อใครโจ ว่ามีคู่ควง คนสวยเป็นของธรรมดาจะไปจะมาก็มีแต่คนเป็นห่วง ดูหน้าตา ก็คำคม ดูหน้าตา ก็คำคมไม่เคยหลอกต้มใครใครใครช้ำสวง ขอบคุณแฟนแฟนทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของอะไรทุกพวง น้ำใจของแฟนแฟนยากที่จะตอบแทนด้วยของมีค่าทั้งปวง ซาบซึ้งในความเมตตา ซาบซึ้งในความเมตตาแฟนจ้าแฟนจ๋าที่กรุณาพุ่ พวง แฟนจ๋าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงซึ้งในน้ำใจ แฟนจ๋าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงซึ้งในน้ำใจ จะร้องเพลงให้แฟนฟังถ้าหากแฟนยังให้กำลังแรงใจ อย่าทิ้งต้นข้าวไปก่อน อย่าทิ้งต้นข้าวไปก่อนอยากหลับอยากนอนคิดถึงต้นข้าวบ้างเป็นไร ไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณ เล่กล่อมเรื่องราวกล่อมใจชาวทุ่งเสียงกริ่งกรุงของควายบอกความหมายบ้าน เป็นชาวไพรไม่หอมไพรสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ข้าแก่เพราะชาติแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมาเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากรู้ตัวเปิดลำตัวเข้าจอกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ ที่เป็นเรไรกล่อมเรื่องไรกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกรุงคอควายบอกความหมายบ้านนา เป็นชาวไทยไม่หอมไทยสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็กล้าแก่เพราะชาติแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมาเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากรู้ตัวเปิดลำตัวเข้าจอ ได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาพร้อมจะทาแป้งแดง ฟังเพลงต่อไปเลยนะคะอีกสักหนึ่งบทเพลงเร็วๆนะคะ ห่างหน่อยถอยนิดค่ะ ถอยห่างไปนิดอีกนิด อีกสักนิดอีกนิดและถอยห่างไปนิดอีกนิด